ครับพาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มแพะพีรพัฒน์ฟาร์ม อำเภอเอราวัณนะครับมาชมการเตรียมโรงเรือนสำหรับการเลี้ยงแพะ นะครับพันธุ์แพะที่ เกษตรกร ชอบที่จะนำมาเลี้ยงนะครับชอบที่จะนำมาขยายพันธุ์ นะครับมีสายพันธุ์อะไรบ้าง ตอนนี้เกษตรกรที่สนใจเลี้ยงแพะเนี่ย สนใจที่จะ เลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับวันนี้มาพบกับ ผู้จัดการนะครับ น้องแอมนะครับพีรพัฒน์ฟาร์มบ้านห้วยป่านครับตำบลผาสามยอดอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ การเตรียมโรงเรือน เตรียมอุปกรณ์สำหรับการเลี้ยง นะครับวันนี้มาชม ครับวันนี้สวัสดีครับน้องแอมครับ
ค่ะ
ครับพีรพัฒน์ฟาร์ม
พีรพัฒน์ฟาร์มค่ะ
บ้าน
บ้านห้วยป่าน ตำบลผาสามยอด อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลยค่ะ
ครับวันนี้มาเยี่ยมชม การเตรียมมือใหม่สำหรับการเลี้ยงแพะ
ค่ะ
การจัดเตรียมโรงเรือนหรือว่าอุปกรณ์สำหรับการเลี้ยงแพะเบื้องต้น นะครับเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยง การคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สายพันธุ์ที่ตลาดมีความต้องการ
ค่ะ
สายพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็โดยเฉพาะ พ่อพันธุ์สำหรับฟาร์มนะครับควรจะเลือกสายพันธุ์อะไรดีที่เหมาะสมกับการตลาดในยุคปัจจุบันนี้ที่เกษตรกรมีความสนใจ ที่จะเอาสายพันธุ์เหล่านั้นมาเลี้ยงมากที่สุดนะครับตอนนี้พี่การจะถามเรื่อง การเตรียมโรงเรือนสำหรับมือใหม่นะครับ
ค่ะ
น้องแอมทำโรงเรือนตัวนี้สวยมากเลย
ค่ะ ตัวนี้คือ
ลงทุนไปเยอะไหมของเราเนี่ยโรงเรือนใหญ่เนี่ย
โรงเรือนนี้หมดไปประมาณ 90,000 ค่ะ
90,000เลยนะกว้างยาวเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ นี้กว้าง 10 เอ้ย ยาว 10 กว้าง 6 ค่ะ
กว้าง6เมตรกว่าๆนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณยาว 10เมตรกว่าๆนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนั้นเราให้ช่างเขามาดำเนินงานหรือว่าเราทำเองฟาร์มเรา
แฟนทำเองค่ะ
แฟนทำเองเลย
ค่ะ
เตรียมสถานที่ตรงนั้นก็ลงทุนไปพอสมควร 60,000 70,000 อันนี้ไม่รวมที่เราเลี้ยงเบื้องต้น
ค่ะ ไม่รวมค่ะ
ครับเราทำโรงเรือนอยู่ประมาณกี่เดือนเนี่ย
ตัวนี้คือจะทำหลังเวลาว่างหลังเลิกงาน เพราะมีงานประจำนะคะ ทำประมาณเกือบ 3 เดือนค่ะ
ครับเตรียมไม้เตรียมอะไรเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์สำหรับการ ทำช่องเป็น ล็อกไว้นี่เป็นเพื่ออะไรครับ
สำหรับห้องคลอดค่ะ
ห้องคลอด
ค่ะ
คลอดเดียว
คลอดเดี่ยวค่ะ
แล้วก็เตรียมกักบริเวณให้เขาคลอดไม่ให้ใครไปรบกวน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับ สภาพล็อกไว้จัดเป็นล็อกๆนี่อาจจะเตรียมไว้สำหรับหลายๆแม่ที่คลอดพร้อมๆกันด้วย
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วการเตรียมแบบนี้มันดีเนาะเพราะว่ามัน เราไม่ได้กินพื้นที่มาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราดูแลได้ง่าย นะครับ
ก็คือมันจะป้องกันการชนการแท้งค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าก่อนคลอดเนี่ยเราอาจจะกักบริเวณตรงนี้สักหน่อยไหม
ค่ะค่ะ
กักประมาณกี่เดือน
ก็คือก่อนคลอดหนูจะเอามากักประมาณ1 เดือนค่ะ
แสดงว่าให้ความปลอดภัยกับเขาสูงมากเลย
ใช่ค่ะคือเห็นท้องใหญ่คือดูอายุครรภ์แล้วก่อนคลอดประมาณ1 เดือนหนูจะจับขังเลยค่ะ
จับขังเลย
ค่ะแล้วก็คลอดประมาณ2 อาทิตย์ถึงจะปล่อยลงสู่ฝูงอะค่ะ
ก็ให้เขาอยู่สงบสงบเงียบๆตัวนี้ให้เพื่อพักฟื้นร่างกายก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ ทำโรงเรือนเสร็จแล้วนี่เราเตรียมตอนนั้นเรา ตั้งใจไว้ว่าเราจะคัดสายพันธุ์ยังไงครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีตอนนั้นให้ตรงกับตลาดที่ต้องการด้วย
ก็ ค่ะ
สมมติว่าลูกแพะออกมาเนี่ย ให้มันได้คุณภาพแล้วก็ให้ ตรงกับ สมาชิกที่จะสนใจนำไปขยายพันธุ์ต่อเนี่ยตอนนั้นเราตัดสินใจเลือกพ่อพันธุ์ชื่อเป็นสายพันธุ์อะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็คือหนูใช้พ่อพันธุ์บอร้อยนะคะ
บอร้อยเลยใช่ไหมราคาเท่าไหร่ครับตอนเริ่มต้นที่เราได้มาตอนนั้น
บอร้อยค่ะ ตอนนั้นซื้อมา20,000 บาทค่ะ
20,000เลยเหรอ
ค่ะ
ถือว่าราคาสูงไหมสำหรับเราหรือว่าไม่สูง
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
20,000 เพื่อที่จะให้ได้ลูกเขาอย่างมีคุณภาพ
ค่ะก็คือเราทำตลาดแพะขุนนะคะ แพะขุนเราต้องการขายเนื้อขายกิโล
อืม ครับ
เราคือสายพันธุ์บอเป็นสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์น้ำหนักดีค่ะ
เขามีน้ำหนักที่ดี
น้ำหนักที่ดีค่ะ
สวย
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพเขา ต้านต่อโรคได้ดี
ก็ของเราจะเอามาผสมกับแม่พันธุ์เราจะเป็นลูกผสมซึ่งลูกผสมมันจะต้านทานโรคภัยได้ดีค่ะ
อืม
แล้วเราก็เอาพ่อพันธุ์ร้อยเนี่ยมาผสมเพื่อต้องการน้ำหนัก
ครับ
และโครงสร้างอะค่ะ
อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ของฟาร์ม
ของฟาร์มเองค่ะ
ทั่วไปอยู่แล้ว โดยสมาชิกโดยทั่วไปเขาก็น่าจะเลือกอย่างนี้ไหม
ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะ แต่เราก็มีแม่พันธุ์บางส่วนที่สำหรับขยายเป็นแม่พันธุ์และพ่อพันธุ์ในอนาคตค่ะ
อื
คือเราจะทำสองสายสายชั่งกิโลคือสายแพะขุน
ม ครับ
แล้วก็สาย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
สายที่เราจะ เป็นแพะขุนนี่เราเลือกสายพันธุ์บอร้อยเลยตัวผู้เนี่ย
บอร้อยทั้งหมดค่ะ
แต่ว่าตัวเมียที่ผสมกับบอร้อยนี่เราใช้สายพันธุ์ลูกผสม
ลูกผสม ค่ะ
แต่ว่ากรณีที่เราจะมาขยายพันธุ์ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกสายหนึ่งนี่คือสายอะไร
ก็คือจะเล่นจะเน้นแม่พันธุ์โครงสร้างใหญ่แล้วก็เลือดสูงนิดนึงค่ะ
ก็คือแสดงว่าเราใช้พ่อพันธุ์อีกคนละตัวกันหรือว่ายังไง
พ่อพันธุ์ตัวเดียวกันค่ะแต่
แต่ว่าเราใช้แม่พันธุ์อีกสายหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แม่พันธุ์อะไรครับสายอะไรครับที่เราเลือกมาเป็น
ของหนูก็
ตัวโครงสร้างใหญ่เนี่ย
บอแองโกเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็จะเน้นเลือดสูงหน่อย
อืม อ๋อเน้นเลือดสูงนิดนึง
ค่ะ เน้นโครงสร้างใหญ่เลือดสูงหน่อยค่ะ
แสดงว่าของเรานี่ตอนนี้เราทำอยู่นี่สองส่วนเลย
ค่ะ
สองส่วนเพื่อให้ตรงกับตลาดที่น่าจะต้องการได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม การคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์การดูแลแม่พันธุ์โดยเฉพาะแม่พันธุ์ที่เอามาผสมกับเลือดบอยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเราเตรียมสถานที่ตรงนี้เรียบร้อย
ค่ะ
ตอนนั้นชุดนั้นเราเลี้ยงตอนแรกเราใช้ตัวเมียกี่ตัว
คือหนูเริ่มจากแรกเลี้ยงเลยนะคะ หนูเริ่มจากแม่พันธุ์5ตัว พ่อพันธุ์1ตัวค่ะ
5ตัว แค่นั้นเองตอนแรก
ค่ะ แค่นั้น แพะเป็นสัตว์ที่ให้ผลผลิตสูงค่ะ เร็ว
เร็ว
เร็วแล้วก็สูง แป๊บเดียว
ขยายพันธุ์ได้เร็วพูดง่ายๆได้ใจเลย
ใช่ค่ะ ขยายพันธุ์ได้เร็ว ได้ค่ะ <chuckles>
มีกำลังใจด้วยในการทำตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องการตลาดก็ ถือว่าชุดแรกที่เราเอามาเลี้ยงตอนนั้นตัวเมีย5ตัวตัวผู้1ตัวเนี่ย
1 ตัวค่ะ
ให้ผลผลิตภายในกี่เดือนตอนนั้น
คือมันมีตัวผู้ ก็คือหนูซื้อมาจะเป็นแม่ท้องนะคะ ใจร้อนหน่อย <chuckles>
แม่ท้องหน่อย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ฟาร์มใหม่เนี่ยก็จะชอบเอาแม่พันธุ์มาแม่พันธุ์ที่มีลูกติดมาด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีลูกในท้องมาแล้วค่ะแม่ท้องมาเลี้ยงไม่เกิน
มีลูกในท้องมาด้วย
2-3 เดือนก็คลอด เห็นผลผลิตเลยค่ะ
เราก็เตรียมไว้แล้วว่าเราจะมีกำลังใจหลังจาก
ใช่ค่ะ
3 เดือน5เดือนอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
ตอนนั้นเราให้ผลผลิตตอนแรกนี่กี่ตัวชุดแรก
ชุดแรกหนูจะลงแม่สาว จะได้ผลผลิตลูก 1 ตัวค่ะ หลังจากนั้นก็ได้แฝดทั้งหมดค่ะ
ได้แฝดทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น5ตัวเมียเนี่ยที่เป็นแม่พันธุ์เนี่ยเราก็ให้ผลผลิตเราต่อเนื่องมาเลย
ต่อเนื่องค่ะ
สลับมาเรื่อยๆและทำให้เราได้มีประสบการณ์จากการที่เขาคลอด
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เจอทั้งเลี้ยงลูกไม่เป็นบ้าง เลี้ยงลูกเป็นบ้าง อย่างเงี้ยค่ะก็ได้เรียนรู้กับเขานั่นแหละค่ะ
ครับ เรื่องดูแลสุขภาพเมื่อกี้ได้คุยกันมาแล้วเทคแรกอะนะ
ค่ะ
การดูแลสุขภาพจริงๆแล้วมันมีขั้นตอนของมันอยู่
ก็
ว่าเราจะให้บำรุงตอนไหนให้ถ่ายพยาธิตอนไหนให้ดูแล
ค่ะ
มีกี่อย่างครับน้องแอมที่เราต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษ
ที่เราเน้นนะคะ ก็คือถ้าเราดูแลและป้องกันดี เราจะไม่ต้องใช้ยาเยอะค่ะ ก็คืออย่างโรงเรือนนะคะ โรงเรือนของเราก็จะใช้ผ้ากันลมหมดเลย
อันน้องแอม พาดูแลนะ
ค่ะ เนี่ยเราจะใช้ผ้ากันลมไว้หมดเลยค่ะเพื่อ
น้องแอมพาเดินน้องแอมพาเดินดูแลหน่อย กันลมไม่ให้มันมีอากาศผ่านมากจนเกินไป
ไม่ให้ลมโกกค่ะ ใช่
นะครับ
ป้องกันไข้หวัดค่ะ ป้องกันไข้หวัด ป้องกันโรคไว้ก่อน แล้วเรื่องของเราจะเน้นอยู่2อย่างก็คือปากเท้าเปื่อยกับแค่พยาธิค่ะ นอกนั้น
ปากเท้าเปื่อยนี่จริงๆแล้วเราไม่ให้เขาเป็นก่อนที่เราจะมาแก้ไข
ไม่ให้เขาเป็นค่ะ
ให้เรามีวิธีการ
เราทำตามตารางเลยค่ะ 6 เดือนครั้ง 6 เดือนครั้งเลยค่ะ
ก็คือเราให้วัคซีน
ค่ะ วัคซีนจากทางปศุสัตว์ค่ะ
ตามนั้นเลย แล้วปัญหาเรื่องโรคเท้าเปื่อยจะไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ เราป้องกันไว้เลย แล้วพยาธิก็คือพยาธิทางฟาร์มเราจะจัดทำทุก3เดือนค่ะ
ทุก3เดือน
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นฟาร์มมาตรฐานที่เราดูแลตามกำหนด
ค่ะ
ว่า ขั้นตอนยังไงเราไม่ให้เกินเวลาตรงนั้น
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้เรามามารักษาเขาในระยะเวลาที่เขาเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ในส่วนนี้ การดูแลสุขภาพก่อนคลอด
ค่ะ
เราก็ต้องกักบริเวณเขาไว้1 เดือน
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เขาคลอดแล้วก็ไม่น้อยกว่า20 วันหรือ1 เดือน
ค่ะ
ถึงให้เขาพักฟื้นก่อน
ประมาณนั้น ค่ะ
รวมทั้งลูกด้วยแล้วก็ไม่ให้ออกมาข้างนอก
ไม่ให้ออกมาค่ะ ให้เขาแข็งแรงก่อนกินนมแม่เต็มที่ก่อนค่ะ
ยังไงเราก็ให้แม่เขาให้นมลูกเต็มที่เลยช่วงนั้นเพื่อที่จะมีภูมิคุ้มกันลูกเขาอะนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้มาสู่โลกภายนอกแล้วทีนี้ให้อาหารเบื้องต้นเลยจริงๆแล้วแพะ1 เดือนเนี่ยลูกแพะเนี่ยก็สามารถกินกระถินได้เลย
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มกินได้แล้ว
กินได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่กี่วัน
ก็จะกินเต็มที่ก็คือ1 เดือนนะคะจะเริ่มกินแล้ว พอเริ่มกินก็เริ่มกรอกยาถ่ายพยาธิเลยค่ะ เพื่อป้องกันไว้เลย
สายพันธุ์สำหรับตัวเมียเนี่ยจริงๆแล้วเกษตรกรที่เลือกที่จะมาเป็นแม่พันธุ์นี่ตอนนี้มีอยู่เด่นๆเลยเนี่ย2-3สายพันธุ์เนี่ยคืออะไร
เด่นสายพันธุ์คือ ก็ที่เด่นๆก็คือจะเป็นบอแองโกค่ะ จะเลี้ยงง่ายต้านทานโรคค่ะ
ดี
ดีค่ะ
แล้วก็ตลาดต้องการ
ค่ะ
เราก็ต้องอิงตลาดด้วยว่าตลาดมีความต้องการยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่เป็นโรคเร็วต้านโรคได้ดีแล้วก็ที่แน่ๆความสวยก็ไม่ลดลง
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะ <chuckles>
เขาก็มีความสวยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีเขาไม่เหมือนอันนั้นเป็นอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะครับน้องแอม
แองโกค่ะ
แองโกอันนี้มันจะมีกี่สีแองโกนี่
แองโกมันจะมีหลายสีค่ะ
มีหลายสีเหรอ
ใช่ค่ะ สีดำ สีน้ำตาล สี
ดำล้วนอะไรอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เป็นคอแดงตัวขาวนี่เป็นสายพันธุ์อะไร
ลูกผสมบอค่ะ
ผสมบอตัวนี้มีทั้งเลือดสูงและไม่สูงเขาก็จะเป็นสีนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นซุ้มอะไรครับน้องแอมครับ
ตรงนี้เป็นโรงเรือนโรงแรกที่เลี้ยงแพะค่ะ
โรงแรกเลยเหรอเนี่ย
โรงแรกค่ะ เอาไว้ดูสวน
โอ้โห ก็เลยตอนนี้กลายมาเป็นสำหรับ
จุดเริ่มต้นค่ะ
ขุนแพะขุน
ค่ะ
เตรียมขุนนี่หมายถึงว่าเราเอา มาขุนเฉพาะไม่ให้เขาไปกินอาหารกับที่อื่น
ค่ะ
เราดูแลที่นี่เลย
เตรียมขุนเพื่อจะเอาน้ำหนักเพื่อจะส่งขายแล้วค่ะ
เพื่อจะส่งขายตรงนี้ก็คือหลังจากที่เขาหย่านมแล้วประมาณกี่เดือนเนี่ยขอดูหน่อย
ค่ะ ตอนนี้เพิ่งคลอด ตัวนี้ได้ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์เองเหรอ
ตอนนี้แพะขุนขาดตลาดค่ะ ยังไม่มีขุน
ยังไม่มีขุน
แต่เตรียมไว้ค่ะ เตรียมโรงเรือนไว้
แพะขุนนี่ก็หมายความว่าเขาเตรียมที่จะ มาทำให้สุขภาพดีเตรียมเรื่องของอาหารเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ยังเป็นแพะรวมกับเพื่อนๆอยู่
ค่ะ น้ำหนักค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นโรงเรือน พีรพัฒน์ฟาร์มหลังแรกเลย
หลังแรกค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยเนาะ หลัง ประมาณ <laughs> นี้เลยเนาะ อันนี้เป็น โรงเรือนที่สอง
ค่ะ
โรงเรือนที่สอง
เรือนที่สอง
ตอนนั้นต้นทุนเราก็ไม่เยอะมากใช่ไหมแล้วก็มาทำตรงนี้
ค่ะ
ตอนนั้น โรงเรือนนี้เขาก็อยู่ได้ปริมาณอันนี้เป็นรวมกันเลยห้องรวม
ตรงนี้เป็นห้องรวมค่ะ คือยังไม่มีห้องคลอด ก็คือรวมตัวนี้ได้ประมาณ
ห้องคลอด
30-40 ตัวได้สบายเลยค่ะ
30-40 ตัวก็ใช้เนื้อที่ไม่เยอะตรงเนี้ย
ค่ะ ไม่เยอะค่ะ
แต่ว่าถ้าเราจะเตรียมไว้จริงๆแล้วมันหลังจากที่เราเริ่มเลี้ยงแล้วเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานมันก็จะคลอดจะนู่นจะนี่แล้วจริงๆแล้วเราต้องทำแบบนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำเตรียมเป็นโรงใหญ่ไว้เลยเนาะ ตรงนี้เนาะ ครับนี่ครับพีรพัฒน์ฟาร์มแพะครับ ครับวันนี้นะครับ ภาค2นะครับพีรพัฒน์ฟาร์ม ผู้จัดการมองเรื่องของการตลาดแพะในอนาคตเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ตลาดกว้างค่ะ แพะ
กว้างหมายถึงว่า
กว้างหมายถึงแพะไม่พอส่งขายเลยค่ะ
กำลังซื้อก็ยังเยอะอยู่
กำลังซื้อเยอะค่ะ
มองอนาคตอีกสัก 2-3 ปีข้างหน้าเป็นไงบ้าง
คิดว่ายังไม่ตันง่ายนะคะ ยังไปได้อีกหลายปีค่ะ
เขาบอกว่า เลี้ยงแพะ สมาชิกที่สนใจการเลี้ยงแพะเนี่ยเลี้ยงเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเหมือนไอ้ปลูกยางพาราเขาบอก
<chuckles>
<laughs> มีความคิดยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนนี้เรามองตอนนี้ดีกว่าค่ะตอนนี้คือยังไปได้ดี
ครับมองตอนนี้ก่อน ไปได้ดี
รีบทำดีกว่าค่ะ
ที่ทำดีกว่า
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ลงทุนเยอะเราจะเริ่มต้นยังไงดีก็คือทำโรงเรือนเล็กๆก็ได้
ทำโรงเรือนเล็กๆค่ะ
เริ่มต้นจากแม่พันธุ์ 3-4 ตัวพ่อพันธุ์1
ใช
ตั่วก็ได้
ค่ะ ก็คือ
เอาค่อยเป็นค่อยไปก่อน
ค่ะ อยากให้ลองเลี้ยงศึกษาดูนิสัยเขาก่อนเงี้ยค่ะ
เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ก็ต้องเป็นยุคไอ้โซเชียลเยอะๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ในการสื่อความรู้อะไรต่างๆมันก็เราก็ได้จากหลายแหล่งความรู้ที่เรามาเป็นข้อคิดมาเป็น
ใช่ ได้
ความรู้ในการปฏิบัติในการเลี้ยงแพะเนี่ยตอนนี้เรามีกลุ่มมีสื่อมีอะไรต่างๆตอนนี้จริงๆแล้วแต่ละอำเภอของจังหวัดเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะจังหวัดเลยหรือว่าหลายๆจังหวัดเนี่ยตอนนี้จังหวัดเลยนี่มีการส่งเสริมให้เลี้ยงแพะด้วย
มีค่ะ ตอนนี้คือ
ครับ
มีการส่งเสริมให้เลี้ยงแพะ
เป็นลักษณะเป็นรวมกลุ่มกัน
รวมกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจค่ะ ของเราก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจคนเลี้ยงแพะเอราวัณค่ะ
ครับ เอราวัณ
ค่ะ
ก็มีสมาชิก
สมาชิกตอนนี้100แล้วค่ะ
สนใจ เป็นร้อยคนละร้อยฟาร์มละ
ค่ะ 100ฟาร์มแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็จะขยายพื้นที่ไปยังอำเภอต่างๆของจังหวัดเลยด้วย
ก็มีจากอำเภอต่างๆก็มีมาศึกษากับเราเหมือนกันค่ะ
ครับส่วนหนึ่งที่เริ่มก่อตั้งกลุ่มนี้มาจากส่วนราชการ
ที่เริ่มตอนแรกเลยก็คือเริ่มจับกลุ่มของคนที่เลี้ยง
ก่
ค่ะ
อนที่ทางรัฐจะมาช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นไหม
ค่ะ ก็มีการจับกลุ่มแล้วทางราชการก็เล็งเห็นของเราก็
ความสำคัญตรงนี้เป็นรายได้
ค่ะก็ ค่ะ ก็มาช่วยสนับสนุนค่ะ
ตลาดส่วนหนึ่งก็อยู่ที่สมาชิกที่สนใจที่จะเลี้ยงใหม่
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งใช่ไหมครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตลาดกลางนี่อยู่ที่ไหนที่นี่ที่จะมาซื้อเรา
ใช่ค่ะ ตลาดกลางก็คือจะเป็นพ่อค้าที่นำส่งต่างประเทศค่ะ
นำส่งออก
นำส่งออกค่ะ
ส่วนใหญ่พ่อค้านี่มาจากไหน
พ่อค้ามาจากทุกที่เลยค่ะ <chuckles>
มาจากทุกที่เลย
ค่ะ
มีทั้งพ่อค้าคนกลาง
ใช
พ่อ่ค้าที่ซื้อไปเลี้ยงต่อ
ค่ะ
พ่อค้าที่ส่งนอกด้วย
ใช่ค่ะ
พ่อค้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางหมายถึงว่ามาซื้อที่ฟาร์ม แล้วก็เอาไปขายให้คนที่จะนำส่งต่างประเทศก็มีอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ มีค่ะ
ราคาก็ว่ากันไป
ราคาก็ขึ้นลงตามราคาตลาดค่ะ
แต่ตอนนี้เราทุกฟาร์มเขาไม่พยายามที่จะขายเป็นกิโล พยายามที่จะขายเป็นตัวเลย
ก็ขายเป็นกิโลคือแพะขุนค่ะ
แพะขุน
ค่ะ
หมายถึงว่าเรามาขุนให้ได้น้ำหนัก
เรามาขุนให้ได้น้ำหนักก็ประมาณ4 เดือน 4 เดือนคือชั่งขายแต่ของเราก็คือเราเป็นกลุ่มเราจะจับกลุ่ม ขายค่ะ
ขายก็มาติดต่อที่กลุ่มได้เลย
ค่ะ
ใครมีฟาร์มเป็นลูกฟาร์มอะไรก็ว่ากันไปเรื่องนั้นแต่ราคาก็ไม่ได้ตกอะไรมากมาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นราคาที่ดี
ราคาที่ดีค่ะ
คนเลี้ยงก็มีกำลังใจตอนนี้
ใช่ค่ะ
สมาชิกก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกเดือน
เพิ่มขึ้นค่ะมีคนสนใจเยอะค่ะ
ทางส่วนราชการหรือว่าปศุสัตว์อำเภอก็ดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างดีเลย
ดูแลอย่างดีเลยค่ะ
มีประสบการณ์ในการดูแลเราไหม
มีค่ะ
หรือว่ายังทางรัฐภาครัฐเองไม่ได้มีประสบการณ์เยอะ
ทางรัฐให้การสนับสนุนดีค่ะ
แล้วก็การดูแลสุขภาพอะไรแล้วก็ไม่ได้ขาดเหลืออะไรใช่ไหม
ไม่ค่ะ ปศุสัตว์อำเภอโดยเฉพาะอำเภอเอราวัณค่ะ
ครับ
ส่งเสริมเกษตรกรดีมากค่ะ
ดีมากเลยใส่ใจเรา
ค่ะ ใส่ใจทุกอย่างเลยค่ะ
ใส่ใจเรื่องของสุขภาพใส่ใจเรื่องของการตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
แนะนำส่งเสริมอะไรเราด้วย
แนะนำทุกอย่างค่ะคือมีอะไรขาดเหลือไม่เข้าใจอะไรคือปรึกษาปศุสัตว์อำเภอเราได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ให้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ก็ปัญหาที่เลี้ยงเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเราจะมีวิธีการดูแลหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวเป็นยังไงบ้าง
หน้าหนาวก็คือจะระวังเรื่องไข้หวัดน่ะค่ะก็เนี่ยค่ะโรงเรือนก็พยายามให้มิดชิด
มิดชิด
ค่ะไม่ให้
หน้าฝนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพไข้หวัด
ใช่ค่ะ
หน้าหนาวก็ยังมี
มีค่ะ
ก็เหมือนคนเนี่ยเนาะ
อากาศเย็นค่ะ
เหมือนคนทั่วไป
ก็แต่หน้าฝนก็จะขาดแคลนเรื่องอาหารหน่อยก็ต้องมีการตุนอาหารไว้ก่อนค่ะ
ตุนอาหารไว้ก่อน ฟาร์มก็ต้องมีอาหารเสริมบ้าง
มีค่ะ
อาหารที่ช่วงที่เราไม่สามารถไปหาอาหารได้ข้างนอก
ใช่ค่ะ
มาช่วยเสริมด้วยนะครับ ป้ายตรงนี้เป็นป้ายอะไรนะน้องแอมครับ ป้ายนี้เป็น
ป้ายฟาร์มค่ะป้ายฟาร์มป้ายแรกของฟาร์มเลยค่ะ
พีรพัฒน์ฟาร์ม ป้ายแรกเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นป้ายใหม่ตรงนู้นเป็นโรงเรือนตรงนู้นนะครับป้ายใหม่
ค่ะ ตอนนี้กำลังปรับปรุงฟาร์ม
ปรับปรุงฟาร์ม กำลังดูแลจัดการ
ค่ะ
โรงเรือนใหญ่แล้วก็มีแล้ว
ค่ะ
นะครับสถานที่เก็บอาหารก็มีแล้ว
ค่ะ
ครับ วันนี้ให้น้องแอมผู้จัดการฟาร์ม ฝากฟาร์มเรานิดนึง
ค่ะก็พีรพัฒน์ฟาร์มนะคะบ้านห้วยป่านตำบลผาสามยอดอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยค่ะ
ถ้ามาจากเมืองเลยเนี่ยมาถึงสี่แยกวังสะพุง
มาจากเมืองเลยมาสี่แยกวังสะพุงวิ่งมาเส้นจะมาอุดรนะคะ
เลี้ยว ครับ
มาถึงไฟแดงเอราวัณเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวามาประมาณ
มาประมาณ10 กิโลมาบ้านห้วยป่านเลยค่ะ
ทางห้วยป่านเลยก็โทรสอบถามที่เบอร์
ค่ะ 0998471654ค่ะ
ครับเบอร์ผู้จัดการ
ค่ะ
แอม
ค่ะ
นะครับติดต่อสอบถามได้
ได้ค่ะ
มาชมฟาร์มก่อนก็ได้
ค่ะ
นะครับมาขอคำแนะนำก่อนก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องแอมมากนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ นี่ครับฟาร์มแพะพีรพัฒน์ฟาร์มอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับมาชมน้องๆฟาร์ม น้องๆแพะที่ กินหญ้ากินกระถินครับแป๊บเดียวครับเนี่ย เขาใช้เวลาในการเล็มกระถินอยู่ประมาณไม่นานนี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เยี่ยมชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ